สวัสดีครับ NTT Channel นะครับ เมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ เราใช้เป็นกล่องบลูทูธนะครับ ในการเชื่อมต่อรถยนต์นะครับ คราวนี้นะครับสำหรับมือใหม่อีกรอบนึง ผมจะเปลี่ยนเป็นกล่องรุ่น Wi-Fi นะครับ นี่ครับ กล่องรุ่น Wi-Fi ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูว่าวิธีการตั้งค่าใช้งานเนี่ยเป็นอย่างไรครับ เหมือนกับบลูทูธที่เราใช้งานเมื่อรอบที่แล้วหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ติดตั้งแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาดูที่หน้าจอของเราเหมือนเดิม คราวนี้ตัวนี้เป็นรุ่น Wi-Fi นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Wi-Fi นะครับ อ่า นี่ครับ เสร็จแล้ว Wi-Fi นะครับ เข้าไป นี่ครับ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ จะชื่อ Wi-Fi OBD2 นะครับ เป็นตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้องใส่รหัสอะไรเลยนะครับ ให้มัน อ่า Connect แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ โอเค นี่ครับ Connect เรียบร้อยนะครับ ขึ้นว่า no internet แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ตัวนี้คือมันใช้งานโดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ มันเป็น อ่า ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจเนี่ย คือมันจะเป็นแค่สัญญาณ Wi-Fi เฉยๆนะครับ สัญญาณในการเชื่อมต่อโดยใช้แบบ Wi-Fi แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตใดๆนะครับ โอเค เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่สองก็คือเข้าเป็นแอปพลิเคชันเหมือนเดิมนะครับ แอปที่เราใช้เนี่ยเราลงไว้แล้วรอบที่แล้วใช้ Torque เหมือนเดิมได้นะครับ อ่า แต่ว่าการตั้งค่าจะเปลี่ยนมีตั้งค่าเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ สังเกตว่าตรงนี้ครับ สัญญาณบลูทูธจะไม่ใช้ไม่ได้แล้ว ให้เรามาที่ Setting นะครับ จากนั้น มาที่ตัวนี้ครับ Adapter Setting นะครับ นี่ครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก Connect Type นะครับ ตัวนี้ให้เป็น Wi-Fi นะครับ อ่า พอ Connect Type Wi-Fi เปลี่ยนแล้วนะครับ ให้เรากดปิดแอปตัวนี้ไปก่อนหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเข้าใหม่ครับ อ่า นี่ครับ มันก็จะเริ่มเชื่อมต่อใช้งานได้แล้ว เท่านี้เองครับ นี่ อ่า นี่คือสำหรับ Wi-Fi นะครับ ก็สำหรับ อ่า ตัวกล่องที่ทางร้านเราจำหน่ายครับ ที่เรามีก็คือจะรุ่นหลักๆ คือรุ่นบลูทูธ แล้วก็รุ่น Wi-Fi ซึ่งการตั้งค่าเนี่ย ก็เป็นเหมือนการตั้งค่าเนี่ย ก็เป็นเหมือนสองคลิปนี้ที่ผมได้ทำให้นะครับ ก็สำหรับมือใหม่ที่ต้องการใช้งานแบบเริ่มต้นเลยง่ายๆเลย ใช้ อ่า ตั้งค่าตามนี้ได้เลย โอเคครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ